อ่า แม่จะบอกอะไรให้ฟัง อืม นะคะ บางคนก็ พ่อแม่ ทำให้ลูกเสียโอกาสที่จะไปเที่ยวฮ่องกง <laughs> ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย อืม เนี่ยบางทีนะคนเรานะคะ คนเราเนี่ยนะ ถ้าเรามีความรู้แค่หางอึ่ง <laughs> และเราก็ไม่เคยมีความสำเร็จ ก็อย่าริไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเลยค่ะ อ่านเยอะๆ ฟังให้เยอะๆ เพื่อจะมีความรู้ ติดสมองไปบ้าง <laughs> โอเคนะคะ ก็แม่ก็เชื่อว่า อ่ามันมีคนพูดว่าเออทำไมอุ๋งอิ๋ง ที่อุ๋งอิ๋งไม่ได้ไปเที่ยว เพราะว่ามีแม่ คอยอทำให้ลูกเสียโอกาส ที่ไม่ได้ไปเที่ยวก็เพราะแม่หน่อย คือต้นเหตุของการที่อุ๋งอิ๋งไม่ได้ไปเที่ยว อืม โอเค ฟังนะจ๊ะ ฟังนะจ๊ะ สายปั่นสายเตรียม วันที่สิบสาม คือวันเกิด น้อง นะ และนี่ก็คือวันที่แปด แล้วก็ถ้าไปก็กลับมาประมาณวันที่เท่าไหร่ วันที่สิบไหม สิบ สิบเอ็ด อ่า สมมุติว่ากลับมาวันที่สิบเอ็ด และวันเกิดน้องวันที่สิบสาม ในฐานะที่แม่หน่อยเป็นแม่ของน้อง และเชื่อว่างานวันเกิดอุ๋งอิ๋งนั้นจะมีคนไปทั่วทุกสารทิศ แม่เชื่อว่าไม่น้อยกว่าการ ไปงานปิดฤดูกาลของวง อ่า ทีนี้การเตรียมงานเนี่ย สมมุติถ้าแม่หน่อยแกไปเที่ยว นะ มันก็ต้องมีการสั่งกับข้าวตรงนี้ตรงโน้นตรงนั้น เตรียมงานโน่นนี่นั่น อ่า ต้องจอง รีสอร์ทจองโรงแรมอะไรให้ เอฟ ซี บ้านฮักพ่อฮัก มันก็เป็นงานใหญ่นะคะ รู้หรือเปล่าที่แม่หน่อยเขาไม่ไปเพราะอะไร เขาจะต้องเตรียมงานวันเกิดให้ลูกเขา ถามว่า งานวันเกิดอ่ะ จะจัดเล็กๆได้ไหม จัดได้ แต่ เอฟ ซี เขาไม่ยอม เพราะทุกคนอยากจะไปร่วมวันเกิดน้อง แม่หน่อยคือแม่งาน แกไปไหนไม่ได้ค่ะ ต่อให้แกสุขภาพดี แกก็ไปไหนไม่ได้ เพราะต้องเตรียมงานวันเกิดให้ลูก คือ เอฟ ซี จะไปเยอะมาก เนี่ยวันนี้ถ้าแม่ถูกหลักแสนกูก็ไปค่ะ อ่า ถ้าวันนี้ถูกหวยเราเป็นแสนนะ แม่ก็จะไปนะคะ วันเกิดอุ๋งอิ๋งวันที่สิบสามเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่โชคชะตา แล้วแต่สวรรค์จะเอ็นดู จะได้ไปหรือเปล่า อืม แล้วก็นะคะ การที่แม่คนหนึ่ง ต้องเตรียมความพร้อม ต้อนรับ เอฟ ซี อันนี้คือเขาผิดเหรอ เขาคือต้นเหตุเหรอคะ ที่ทำให้ลูกไม่ได้ไปเที่ยว นี่แหละคนเราบางทีต้องอ่านหนังสือเยอะๆ อืม อุ้ย <laughs> ขอไปกับต๊ดไปด้วย พูดไปด้วย อ่า เราต้องดู ก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์ ก่อนจะไปคอมเมนต์ตำหนิแม่หน่อย บางทีมึงก็โชว์โง่นะ เขาย่อมรู้ดีว่าเขาจะทำอะไร และการที่ครอบครัวเขาจะไปเที่ยวหรือจะไม่ไปเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาของใคร เพราะมันเป็นครอบครัวของเขา มันไม่ใช่ครอบครัวของเรา มันไม่ใช่ครอบครัวของคนที่ไปคอมเมนต์น่ะ อ่า ที่มึงอิงไม่ได้ไปเพราะแม่หน่อยเป็นต้นเหตุเนี่ย ไอ้มึงเนี่ย มึงเนี่ย มึงเนี่ย มึงก็มาฟังกูบ้างก็ได้ ฟังเยอะๆ แดกข้าวเยอะๆ นะ อย่าแดกหญ้า อืม มัน มันจะเส้น อ่ะ ความฉลาดเนี่ย บางทีถ้าเป็นควายเนี่ย ควายเขาก็ยังฉลาดนะ กูไม่รู้จะเปรียบเปยพวกมึงเป็นตัวอะไร อืม เขาจะอยู่เตรียมงาน เพราะว่าเตรียมงานเนี่ย มันต้องเตรียมอย่างน้อยสามวัน เพราะงานไม่ได้จัดที่บ้านน้อง แต่จะไปจัดที่โรงเรียนบ้านหนองคูนั่นหมายความว่าต้องมีการเจรจาแล้วต้องไปเช็คว่าห้องน้ำห้องท่ามันมีความพร้อมไหม กับข้าวกับน้ำต้องใช้โต๊ะจีนกี่โต๊ะ บางทีการติดต่อกันถ้าไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยการติดต่อธุระเกี่ยวกับการจัดงานเนี่ยมันติดต่อไม่ได้นะคะ เพราะเราไปอยู่ต่างประเทศ อ่า จะบอกให้ตาแจ้งจ้ะ เขาไม่ไปเพราะเขาจะเตรียมงานวันเกิดของลูกเขา เอฟ ซี จะไปกันเยอะ ทุกคนน่ะ อยากจะไปร่วมวันเกิดกับน้อง อันนี้ต้องยอมรับล่ะ เพราะว่า เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักต่างๆเฉพาะบ้านฮักก็ สิบกว่าหลังแล้ว และ เอฟ ซี ทั่วไปไม่รู้อีกเท่าไหร่ แม่หญิงเชื่อว่ามันไม่ธรรมดาหรอกงานนี้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ แต่คำว่าเจ้าภาพไปไหนไม่ได้ค่ะ เขาต้องเตรียมงาน อ่า ต้องประสานงานกับกลุ่ม เอฟ ซี บ้านฮักต่างๆ เพราะในฐานะที่ตัวเองเป็นเจ้าบ้าน แกไปไหนไม่ได้นะคะ ได้โปรดมาฟังด้วยจ้ะ อันนี้บ่อยากด่าดอก <laughs> แค่อยากจะทำความเข้าใจ แล้วก็เข้ามาฟัง สาเหตุเพราะอะไรที่เขาไม่ไป เพราะเขาต้องเตรียมงาน เตรียมความพร้อม วันที่ สิบสาม วันเกิด ลาบูเบ้ อ่า เขาคือแม่ค่ะ เขาคือพ่อคือแม่ ก็ต้องเตรียมงานคือเก่า เพราะมันคือเจตนาของ เอฟ ซี ลำพังเพิ่นกะ ทีนี้เหมือนเจ้ แกไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน แต่แกคือ ผู้นำองค์กร แกไม่ต้องเตรียมอะไร อย่างมากแกก็แค่ไปร่วมงาน เพราะงานมันไม่ได้จัดที่โดม ถ้างานจัดที่โดมเป็นไปได้เจ้อาจจะไปไหนไม่ได้ เพราะเป็น แม่งานก็ต้องอยู่สั่งงานตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น แม่หน่อยก็เหมือนกัน ในฐานะที่เขาเป็นแม่ เขาก็ไปไหนไม่ได้ ต้องคอยประสานงาน อ่า ไหนจะเป็นร้าน เอ่อ โต๊ะจีน อ่า ไหนจะเป็น อ่า บางทีก็น้ำแข็ง อ่า ร้านดอกไม้ เขาก็ตัดจัดซุ้มจัดอะไร เพื่อเช็คอิน เอฟ ซี ทุกคนไปเขาก็อยากเช็คอิน เขาก็ต้องประสานหลายอย่าง อืม ขนาดแม่ ทำบุญบ้านนี่ โอ้ย ก็สร้างโน่นสร้างนี่ แล้วก็เตรียมนั่นเตรียมนี่ เตรียมอยู่เป็นอาทิตย์เหมือนกัน อืม ทำบุญบ้านน่ะ ขนาดแบบว่า โอ้ย เอาเอาเราเราก็หา ขนาดพระมาแค่ห้าองค์ เออ เชิญคนสิบกว่าคน แต่กับข้าวนี่ก็เต็มที่เหมือนกันแหละแม่หญิงอะนั่นแหละมันก็ มันต้องประสานงานวันต่อวัน ต้องตรงนี้ตรงโน้นตรงโน้น แล้วก็ เต็นท์เต็นท์เขาก็ต้องเอาไปลง มันก็ต้องมี เขาเรียกว่ามันต้องมีการ เอ่อ เขียนรายการว่า อ่า เวลานี้วันนี้ต้องทำอะไร ลำดับหนึ่งสองสามสี่ อ่า รถจะจอดตรงไหน คือเขาต้องเคลียร์กันหมดอ่ะ อืม จะไปมากไปน้อยไม่รู้ แต่ในฐานะที่แกเป็นแม่งาน แกก็ต้องเคลียร์หมด เออ แล้วก็ เอ่อ จะเชิญใครบ้าง ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ต้องเชิญใครก็ต้องประสานอีก อยู่ๆให้แกไปต่างประเทศแล้วแกจะกลับมาแกจะเตรียมงานทันไหม อย่างน้อยก็ต้องประสานผู้ใหญ่บ้านกำนันผอ มันไม่ใช่ว่าคุยวันนี้เลยจบ มันต้องคุยเคลียร์กันไปทีละเรื่องทีละเรื่อง กว่าจะถึงวันงาน ไปไหนไม่ได้นะจ๊ะ อีหลี อ่านี่ล่ะ ถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไร เราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขา อันนี้พูดไปก็ แสดงความโง่อีก อืม ไม่รู้เรื่อง อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะ ถ้าเรายังยังไม่มี ถ้าเรายังฉลาดน้อยอยู่ <laughs> เอออย่าอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร อยู่ซื่อๆไปเลยค่ะ ไม่พูดก็ไม่มีใครว่าคุณเป็นใบ้ ไม่จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็น นะคะ ในมุมที่ ตัวเองไม่ได้รู้ความจริงอะไร อืม อันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ มาเล่าให้แม่ฟังเนาะ และแม่แม่ก็ เออ มันก็จริง การที่น้องไม่ได้ไป ไม่ใช่ว่าไม่อยากไป แม่เชื่อว่าน้องก็อยากไปเที่ยวอยู่ แต่ว่าน้องต้องรอเตรียมงานวันเกิดของน้องไง วันที่สิบสาม เอฟ ซี ก็สิมาหลาย บัดที่นี่ก็สิยุ่งกันตัว เล่นไปเล่นมาพอวอแพ่แว่คือให้ไกลทำงานแทนเรา เหมือนสมมุติว่าแม่หน่อยก็จะมอบหมายว่า เอออ่าคนนี้คนโน้นทำได้บอกไม่มีใครทำได้ค่ะ ทุกอย่างการตัดสินใจต้องขึ้นอยู่กับแม่หน่อย เออว่าจะสั่งน้ำสั่งน้ำแข็งเอ่อ อะไรต่างๆ แม่เชื่อว่าต้องมีการ นิมนต์พระมาทำบุญช่วงเช้าแหละเออ เอฟ ซี พ่อแม่ก็ทำบุญวันเกิดก็นิมนต์พระมาเออแล้วก็เลี้ยงพระเออแล้วก็มีการ แม่เชื่อว่าอย่างนั้นนะเออวันเกิด ก็ต้องทำบุญก่อนช่วงเช้าเนาะหลังจากนั้นก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นกะพบปะสังสรรค์กันจังซี่ไหมคะก็มีการมอบของขวัญมอบรางวัลมอบมาลัยให้น้องจังซี่ไหมคะ เออ มันบ่แม่นงานน้อยๆได้จ้า อีหลี เอาละส่ำนี้ละส่ำนี้ละ